ในแบบฝึกหัดที่ครูให้ดาวน์โหลดมานะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัดสัปดาห์ที่หนึ่งตัวนี้เนาะนะมันจะมีตรงนี้ตัวอย่างงาน นี่จะมีแบบบ้านกับหอพักอยู่ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดไฟล์พวกนี้ดูนะครับและวิธีการเปิดไฟล์ก็คือไปที่ Open คำสั่ง Open เป็นคำสั่งแรก ๆ ที่เราต้องเรียนรู้นะอยู่ตรงนี้ข้างบน เห็นไหมกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับ หรือจะกดตรงโลโก้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มีคำว่า Open อยู่นะก็เปิดไฟล์ได้เหมือนกัน หรือจะกด Ctrl O เหมือนกันนะเพราะนั้นถนัดแบบไหนก็ใช้นะครับ จะกดปุ่ม Quick Toolbar ด้านบน หรือกดโลโก้แล้วกด Open นะหรือกด Ctrl O ได้หมดนะครับ แล้วก็ไปเลือกแบบฝึกหัดสัปดาห์ที่หนึ่งเนาะแล้วก็ตัวอย่างงาน เอาแบบบ้านก่อนนะแบบบ้านตัวนี้ก่อน ปึ้งเห็นไหมเวลาคุณกดตรงชื่อของไฟล์ยังไม่ได้ยังไม่ได้กดเปิดนะ เราสังเกตว่ามันจะมีภาพ preview ขึ้นมา อยู่มุมขวาด้านล่างเห็นไหมขึ้นมา มันก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณจะเปิดไฟล์นี้โอเคนะอะไรเงี้ย ผมเปิดตัวนี้ก่อนสองหกสามศูนย์เจ็ดอันนี้ถ้าจะให้เดาก็คือเป็นเดือนวันเดือนปี วันที่ยี่สิบหกเดือนสามปีศูนย์เจ็ดปีนี้สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดละนะงานนี้สิบกว่าปีแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรเป็นตัวอย่างเนาะ Open เข้าไป นี่อุ้ยเป็นแบบบ้าน บ้านใครก็ไม่รู้นะขึ้นมาแล้วหนึ่งอัน อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะ ขยับเมาส์ได้เนาะนะไปเปิดอีกไฟล์หนึ่งสองไฟล์เลย นี่แปนศูนย์ศูนย์ Open นี่ อันนี้มีเบลเลอร์เลยหนึ่งหนึ่งไฟล์หนึ่งแผ่น เพราะในส่วนของโมเดลของตัวงาน มันอาจจะเซตให้เป็นหนึ่งแผ่นหนึ่งงานก็ได้หนึ่งหนึ่งแผ่นหนึ่งไฟล์ก็ได้ หรือในหนึ่งไฟล์มีหลาย ๆ แผ่น อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ออกแบบ แต่เท่าที่ผมทำงานมารูปแบบมันจะเป็นแบบนี้ซะเยอะ ก็คือในหนึ่งไฟล์อ่ะในหนึ่งไฟล์จะมีหลาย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 ๆกรอบงานอ่าเขาเรียกว่ากรอบงานเนาะเพื่อจะได้สามารถที่จะโยกย้ายปัดถ่ายเท งานระหว่างกันไปมาได้แล้วก็สังเกตดูได้ อย่างตัวนี้มีทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองหลังคาอย่างเงี้ย เขาก็จะดูความความสัมพันธ์กันได้ในไฟล์เดียวกัน ก็คือไม่ต้องไปเปิดหลายๆไฟล์ แทนที่คุณจะแปลนชั้นหนึ่งแปลนชั้นสองแปลนหลังคาแยกเป็นสามไฟล์ไหม นะในในทางปฏิบัติสถาปนิกอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่กระทั่งผม ผมก็สะดวกที่จะทำเป็นแบบนี้ ก็คือในหนึ่งไฟล์เนี่ยมันก็จะมีหลายกรอบงาน นะครับอันนี้คือบริบทของตัวงาน เราสามารถสวิตช์ไปมาได้เนาะระหว่างแถบงาน รวมถึงไอ้ตัวนี้ด้วยเนาะไอ้นี่มันจะมาพร้อมกับโปรแกรมตอนแรก ใช่ไหมถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไอ้แผ่น drawing ตัวเนี้ย ตอนนี้ยังไม่ใช้คุณก็ไปกดตัว สามเหลี่ยมอ่ะตัว X มุมด้านบนมันก็จะขึ้นคำว่า close ปึ้งเห็นไหมมันก็จะไปปิดไฟล์ตัวนี้ คุณต้องการเซฟไฟล์ตัวนี้ไหมนะครับ คุณก็บอกว่าถ้าเซฟก็เซฟ ถ้าไม่เซฟก็ no หรือว่า cancel ก็ยกเลิก มันจะมีตัว warning เตือนขึ้นมา และสังเกตมันจะมีตัว เครื่องหมาย ดอกจันเล็กๆอยู่ หมายความว่าไง หมายความว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในไฟล์นี้ นะสังเกตไว้ตัวเนี้ยเรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเห็นไหมมันจะไม่มีดอกจันเล็กๆ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้มันมีเห็นไหม แสดงว่าเราไปแก้ไขมัน แก้ไขได้นี่แค่แค่เราเปลี่ยนมุมมองแค่นั้นเองนะเรามันก็นับว่าเป็นการแก้ไขละ เพราะนั้นเวลา กดปิด มันจะถามว่าจะเซฟไหม เห็นไหมเราบอกว่า no ไม่เซฟมันก็หายไป มันก็เหลือแค่ งานสองงานตัวนี้ที่เราเปิดมาเมื่อกี้ นะแต่ถ้าเป็นงานตัวเนี้ยแล้วไม่มีการแก้ไขไม่มีตัวเครื่องหมายดอกจันขึ้นมา คุณก็ปิดได้เลย มันก็ไม่มี warning เตือนขึ้นมาเห็นไหม มันก็หายไปเลย ปิดได้เลย เห็นไหมมันก็กลายเป็นกระดาษหน้าเทาๆ เพื่อจะรอคุณเปิดงาน หรือคุณนิวงานใหม่ นะผมก็ไปเปิดเก่า เปิดพร้อมกันสองงานได้ไหม คุณคลิกเมาส์ซ้าย แล้วคลุม นะกดเมาส์ซ้ายค้างไว้นะ แล้วก็ดึงขึ้น อันนี้คือวิธีการเปิดพร้อมกันสองงาน นะครับ แล้วก็กด Open มันก็จะ เปิดมาพร้อมกันสองงาน รอแป๊บหนึ่ง นะเห็นไหมอันนี้คือวิธีการเปิดและก็ปิดไฟล์นะ ตะกี้เปิดปิดโปรแกรมเนาะ อันนี้เราเปิดปิดไฟล์ ปิดเป็นบางไฟล์ได้ กดเครื่องหมาย กากบาท บนแท็บของไฟล์แท็บ มันก็เป็นการปิดไฟล์นั้นๆไป ปรับตั้งนะ ปรับตั้งของตัว โปรแกรมนะ